แพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับผมผมจะเดินไปไลฟ์ฝั่งโน้นมัน หมามันจะเห่าผมอยู่ตลอด นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณการกดหัวใจ นะครับผมขอบคุณมากนะครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลย นะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปทางนี้ได้ไหมเนี่ยป้าผมไปได้นะ มันเดินหนีผมไปเรื่อย นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับนี่บรรยากาศนี้เลยนี่แปลงนี้เลยบ่อกุ้งแปลงนี้เลยนะครับผม นะครับนี่ แปลงนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับที่กำแพงแสนนะครับที่ดอนข่อย เนาะเดี๋ยวผมก็พาชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะไลฟ์กันอยู่ช่วงชั่วโมงกว่าๆนะครับผมชั่วโมงประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ให้ชมบ่อกุ้งนี่บ่อกุ้งที่ดอนข่อยนะครับผมอันนี้ผมอยู่ที่ตำบลดอนข่อยอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ อยู่หลังเอ่อขนส่งเนาะเพื่อนๆที่รู้จักขนส่ง เอ่อขนส่งกำแพงแสนที่เขาทำต่อทะเบียนทำใบขับขี่